ชวนคุยนะคะ ตามมาดูว่าความเห็นของทาง ผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารเป็นยังไงกันบ้างกับรัฐบาลใหม่ที่ผ่านมา เนี่ยเรารู้กันว่าคนไทยไม่ค่อยกล้าใช้เงินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะแล้วจะทำยังไงที่จะให้คนไทยเนี่ยกล้าใช้เงินและก็กระตุ้นกำลังซื้อได้จริงๆไปฟังความเห็นไอเดียจากคุณฐนิวรรณ กุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยหรือว่าคุณเหมียวตอนนี้คุณฐนิวรรณคุณเหมียวอยู่กับเราแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฐนิวรรณ
สวัสดีค่ะพี่แอดสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ยังไงบ้างคะหลังจากรู้ว่ากำลังจะมีรัฐบาลใหม่นโยบาย
อ่า
ร้านอาหารเริ่มที่จะมีกำลัง
อืม
มากขึ้นไหม
ค่ะ
คะ
ก็ วันที่5ค่ะที่เขาสภาก็เลือกเขาเลือกนายกรัฐมนตรีอะนะคะพวกเราตัวเองก็แบบดูอยู่เหมือนกันนะอุ๊ย
ค่ะ
จะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าจนเย็นน่ะนะคะเราก็เลยมีความคิดว่า
ค่ะ
เราพูดเรื่องคนละครึ่งอะค่ะมาตั้งน่าจะ6 เดือนนะคะพี่แอดที่เราคุยกันนะเนาะตั้งแต่เมษาที่เศรษฐกิจ
ค่ะ แต่ว่ารัฐ บาลเขาไม่ชอบนโยบายนี้นะที่ผ่านมาใช่ไหมคะหมายถึง
ใช่เขาไม่ชอบอะค่ะ
แต่
ก็คือแต่ว่าพี่แอดต้องเล่าให้ฟังนะคะว่าพอเราเสนอไปนะคะท่านทางมติชนทางอีจันทางคุณสรยุทธ์นะคะแล้ววันที่6อะค่ะพอข่าวมันออกไปโอ้โหแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทุกฉบับก็เล่นคนละครึ่งหมดเลยนะแล้วพอมีข่าวว่าท่านนายกมีนโยบายจะใช้คนละครึ่งอะค่ะโอ้โหคราวนี้เท่านั้นนะ
อืม ค่ะ
คือเดี๋ยวจะไปเขียนแซวเพื่อนอยู่ตามไลน์ค่ะว่านี่ช่วยไปคอมเมนต์มั่งตอนนี้มีแต่ประชาชนนะ <laughs> เขามาคอมเมนต์ว่าเขาต้องการคนละครึ่งนะไอ้พวกเราที่คุยกันน่ะคุยผ่านนายกสมาคมว่าขอคนละครึ่งใช่ไหมคะซึ่งเราก็พยายามจะเสนอ
แต่ ใช่เพราะว่าคุณตลอดเลยพูดในทุกรายการเลยมาตั้งนานแล้วจริงๆ
ทุกรายการเดี๋ยวพูดทุกรายการคือมันเป็นความต้องการเพราะว่า
ใช่ใช่ อันนี้ถือว่า เป็นนโยบายที่ท่านนายกเนี่ย น่าจะได้ส่วนหนึ่งจากคุณเหมียวด้วยนะคะเนี่ยเพราะคุณเหมียวเสนอ
ก็เนี่ยค่ะก็ต้องจริงๆก็ต้องขอบคุณบรรดาสื่อมวลชนนะคะพี่แอดหรือว่าทุกรายการที่สัมภาษณ์นะคะเราก็คิดว่าเสียงเหล่านี้มันคงไปเข้าหูนะเพราะว่าทางวันที่9ค่ะพี่แอดเดี๋ยวไปประชุมที่พรรคภูมิใจไทยก็มีกรรมการบริหารพรรคนะคะ
ยาวนาน ค่ะ ค่ะ โอ้ ไปเสนอเพิ่มเหรอคะหรือยังไงคะ
ไป ทางพรรคมีคนประสานกันให้อะค่ะแล้วก็ไปคุยที่พรรคภูมิใจไทยหลังจากมันมีข่าวว่าที่6ที่7ที่8เนี่ยก็มีการนัดไปที่พรรค
อ๋อ ค่ะ
ก็มีคุณโต้งสิริพงษ์นะคะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคนะคะดูด้านเศรษฐกิจมีคุณกรวีมีหลายคนที่เป็นสสนะ
ค่ะ
เขาก็ไปฟังเขาก็เล่าให้ฟังว่าท่านเราคุยทางพรรคเขาคุยมาหลายเดือนแล้วว่าจะเอาคนละครึ่งกลับมาเราก็บอกว่าเราก็พูดมา 6 เดือนแล้วนะตั้งแต่เศรษฐกิจมันหลังสงกรานต์นะคะก็แทบจะพูดไปตลอดเวลาแล้วก็รัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็พยายามคือตัวเองก็พอจะรู้จักคนในรัฐบาลที่แล้วนะคะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เอา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นโครงการลุงตู่แค่เนี้ย เราก็บอกว่าคือ
นั่น
แค่นี้เองนะคะจนเดี๋ยวเล่าให้พี่แอดฟังเหมือนว่าเปลี่ยนชื่อนะคะพี่แอดพยายามเปลี่ยนชื่อไปตั้งชื่อค่ะเป็นอิ่มอร่อยช่วยกันจ่ายอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ใช้เรียกมันว่า
ค่ะ ตั้งชื่อใหม่
co-payment นะคะแรกๆตอนส่งข่าวไปอ่ะบอกว่าเป็น co-payment ไม่ได้พูดคนละครึ่ง
อืม
แต่ว่ารัฐบาลท่านอนุทินเนี่ยท่านบอกมาเลยว่าเอาคนละครึ่งเอาของดีๆที่มันดีแล้วประชาชนชอบร้านอาหารชอบอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันแบบมันก็มหัศจรรย์เนาะตรงที่ว่า
ค่ะ อัน เป็น เป็นวิธี คิดใหม่ของนักการเมืองนะคะว่าอะไรดีก็ควรสานต่อนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เราก็ดีใจนะว่าเราก็บอกแล้วว่าวิธีการนี้เนี่ยนะคะเราสำรวจมาจากผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
ว่าเขาฝากนายกสมาคมให้เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าร้านอาหารเนี่ยที่ถ้าจะฟื้นได้เนี่ยต้องมีคนละครึ่งนะคะ
ค่ะ
โดยที่ว่าคนละครึ่งเนี้ยหนึ่งต้องไม่เก็บภาษีย้อนหลังนะคะต้องไม่พูดเรื่องภาษีย้อนหลังแล้วก็ขอให้นิติบุคคลใช้ได้ด้วยให้กลุ่มเปราะบางได้มีโอกาสใช้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราฟังมาจากเพื่อนๆแล้วเราก็เอาไปคุยให้กรรมการบริหารพรรคเขาฟังรวมทั้งก็ได้ขอว่าถ้าสำหรับร้านอาหารนะคะถ้าเป็นนิติบุคคลหรือเป็นอะไรเนี่ยขอขยับได้ไหมสัก200อย่างเงี้ยเพราะว่ามีคนโทรมาต่อว่านะคะบอกว่านี่คุณเป็นนายกสมาคมของแผงลอยหรือว่าของร้านอาหารใช่ไหมทำไมคุณช่วยแต่แบบแผงลอยอะไรเงี้ยร้านเล็กร้านน้อยแล้วพวกผมมันที่เสียภาษีเนี่ยนะแล้วทำไมไม่
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่า150เนี่ยมันอาจจะดูว่าเป็นร้านเล็กร้านน้อยไงคะเป็นสตรีทฟู้ดแต่ว่าภัตตาคารเนี่ย
อ่า ถ้า ดูหน่อย ต่อ ไปได้400ใช่ไหมคะก็จะได้เหมือนกับว่าเป็น 400
ใช่ ใช่เพราะตอนนี้ถ้าเราดูแล้วอาหารเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณหัวละประมาณนี้นะคะ300 400อะไรเงี้ยก็เราก็บอกว่าเอานี่ก็ทุกคนก็มีคนละครึ่งทุกคนก็สมมติไปกินกัน5คน6คนก็ช่วยกันยิงไปสิ 300อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
ถ้าเกิดรัฐบาลก็ไม่มีสตางค์ทุกคนก็ไปเป็นก็
ค่ะ
ไปสแกนของทุกคนอะไรเงี้ยก็พยายามพูดกับเพื่อนนะคะแต่เพียงแต่ว่าเพื่อนก็ฝากมาบอกว่าก็ช่วยคุยกับรัฐบาลหน่อยว่าในแง่เป็นร้านอาหารเนี่ยก็ขอ
อ่าฮะ อืม
ให้ขยับตัวเลขลงไปหน่อยแล้วก็ขอให้นิติบุคคลน่ะที่เราคือนิติบุคคลหมายถึงร้านอาหารที่เป็นนิติบุคคลนะคะพี่แอ๊ดมันก็ต้องหนึ่ง
บริษัท
มีค่าเช่ามีพนักงานมีประกันสังคมมีภาษีทุกเดือนแล้วมีภาษีป้ายโอ้ยสารพัดที่ต้องจ่ายนะแล้วพอมีคนละครึ่งมาเนี่ยได้แต่ร้านเล็กร้านน้อยใช่ไหม
อย่างนี้ใช่ไหม อืม พวกร้าน ค้าทั้งหลายเนาะพวกนั้น
ใช่ก็ฟังมาเยอะอะค่ะพี่ก็แต่ว่า
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งมันก็ดีใจ
อืม ก็ รัฐบาล คนละครึ่ง มั่นใจว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยจะลืมตาอ้าปากได้ในนโยบายนี้นะคะ
ค่ะมันมีเคยมีตัวเลขมาแล้วค่ะพี่แอดมันมีตัวเลขจากทาง
ค่ะ
ไลน์แมนวงในเนี่ยค่ะที่เขาตัวเลขมาแล้วว่าร้านอาหารในช่วงที่ใช้คนละครึ่งเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยจาก1เท่าเนี่ยมันขยับไป4เท่าเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือตัวแรกตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เราเป็นสมาคมที่เราไม่มีเราก็ไม่ได้ทำมีคนทำงานเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเพื่อนๆกันเนี่ยเราก็ไม่มีระบบเก็บข้อมูลที่ดีพอแต่ทาง
โอ้ ค่ะ
ไลน์แมนวงในเนี่ยเขา confirm คุณยอดเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเก็บตัวเลขเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาเชิญเราไปคุย ทางไลน์แมน CEO เขาว่าเชิญสมาคมภัตตาคารไปคุยนะคะแล้วมันก็ยิ่ง confirm ค่ะพี่ว่า ขนาดพวกเขาเนี่ยที่เขาทำตัวเลขเนี่ยเขาเห็นตัวเลขของการ drop ลงของร้านอาหารนะคะที่ในช่วงไตรมาส 2 3เนี่ยตัวเลขมันตกลงมากเพราะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยเขาก็บอกเราว่ามันมีเรื่องคนละครึ่งเนี่ยถึงจะทำให้มันฟื้นได้ซึ่งมันก็มา
ค่ะ อือหือ
confirm กับสิ่งที่เราได้พูดกับฟังเสียงจากเพื่อนๆนะคะว่าอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรเรามันก็เพื่อนสัดส่วนใหญ่เสียงมหาชนก็คือคนละครึ่งเพราะฉะนั้นตัวเองก็พูดรายการไหนตัวเองก็จะให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่ต้องการจากรัฐบาลก็คือคนละครึ่งนะคะนอกจากว่าไม่ให้ขึ้นค่าพลังงานไม่ให้ขึ้นค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องนี้ก็เป็นแผ่นเสียงตกล่องมาประมาณ6เดือนนะคะก็พอได้มาก็
ค่ะ คน
ตอนนี้ทุกคนก็มีความหวังนะคะ
ป่าจะ ค่ะ อือหือ
ค่ะก็เลย
ค่ะ เชิญต่อเลยค่ะ
ก็ ค่ะก็คือตอนนี้นะคะทุกคนก็
ดีใจมาก
ดีใจมากค่ะคือแบบที่ดีใจมากเนี่ยก็คือนอกจากผู้ประกอบการร้านอาหารที่คือรัฐบาลตอบรับในสิ่งที่เราจะพูดว่าพี่แอดบอกว่าเห็นคำถามพี่แอดส่งมาเหมือนกันว่าเราเดือดร้อนแค่ไหนมันเดือดร้อนแสนสาหัสนะพี่ตัวเลขของผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยบางคนก็ต้องไปหมุนเงินมาเพราะว่าก็ต้องเอาเงินอัดอัดอัดเข้าไปจ่ายเงินเดือนจ่ายอะไรเงี้ยจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าเช่านะคะเพราะตอนนี้ทุกร้านเนี่ยยอดตกทั้งนั้นแหละค่ะพี่เราจะเห็นคนที่อยู่ได้เนี่ยนะคะก็เป็นพวกอาหารจานเดียว
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเพราะคนก็คุมราคาตัวนี้ได้กินข้าวแกงกินข้าวมันไก่กินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะคะเป็นพวกอาหารจานเดียวที่ประทังชีวิตแต่ว่าพอเขาไปถึงร้านอาหารที่เขาต้องสั่งอาหารแล้วเนี่ยเขาคุมปลายปิดไม่ได้ใช่ไหมว่าสั่งไปแล้วเนี่ยมันจะหัวละ400
ค่ะ ค่ะ อืม
500จะเป็น 2,000 3,000 เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราจะเห็นว่าพวกสุกี้ชาบูที่แข่งกันเนี่ย
ค่ะ
พี่แอนเห็นตัวเลขอะไรไหมคะตอนนี้กำลังซื้อมันอยู่ประมาณ300
อืม
เราจะเห็นพวกที่เขาแข่งกัน
ค่ะใช่หมอ
อะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะหมอ
300เนี่ยเป็นการที่ทำให้คนเนี่ยจะกินได้บ่อยขึ้นค่ะกินได้บ่อยขึ้นมีความถี่ขึ้นแต่ถ้าตัวเลขอะไรที่เป็นภัตตาคารอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมพี่มันมีอยู่2ตัวเลขก็คือสตรีทฟู้ดไปเลยนะคะอาหารจานเดียวไปเลยแล้วก็ไปที่พวกสุกี้ชาบูซึ่งเป็นบุฟเฟ่ที่จ่ายประมาณ300อะไรเงี้ยค่ะที่จะอยู่ได้แต่มันมีกี่เจ้าแล้วพี่แบบเนี้ยไอ้ตรงกลางอีกประมาณแสนแสนหรือว่าพวกเล็กไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีสายป่านพวกนี้ก็ตายมันหลายแสนนะคะที่ตายไม่พูดเรื่องรายใหญ่นะคะที่เขาคือรายใหญ่เนี่ยอย่างช่วงโควิดเนี่ยเขาขาดทุนเป็นปีนะคะแต่พอเวลาโควิดไปเนี่ยเขากลับมาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์หลายๆบริษัทที่ทำเรื่องอาหารเนี่ยแป๊บเดียวก็กลับมากำไรนะคะอันนั้นด้วยความที่เขามีสายป่านแต่คนตัวเล็กๆกลางๆเนี่ยค่ะพี่เวลาบาดเจ็บเนี่ยกว่าจะฟื้นกลับมาอย่างสมมติว่ากู้เงินมา3
ใช่ อ่ะ อืม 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 อืม
ล้านเนี่ยบางคนต้องใช้อยู่ตั้ง6 ปีนะพี่กว่าจะหมดอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันลำบากใช่ไหมแต่สมมติว่าพวกที่ทำ100
อืม ใช่ใช่
ล้านพันล้านพวกนี้เนี่ยบางทีสเกลกลับมาเร็วมาก ประมาณเนี้ยพี่ไปดู MK ได้
ค่ะ
MK ก็รายงานตลาดหลักทรัพย์นี่ตัวเรื่องจริงนะคะหลังโควิดเนี่ยประมาณครึ่งปีเขาก็กลับมาแล้วค่ะพี่
อืมตอนแรกก็ขาดทุนเยอะอยู่นะคะเพราะว่าพอดีเกิดสงครามหม้อสุกี้ด้วยนะเพราะว่า
ใช่
MK เป็นเจ้าตลาดนี่ตอนนี้ก็โดนท้าชิงจากหลายเจ้ามากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีหลายแบรนด์ที่เข้ามา คือ มั่นใจว่าจากนี้ไปร้านที่อาจจะแบบชะลอไปหรือว่าบางร้านอาจจะเลิกไปแล้วคงจะได้กลับมาใหม่กันนะคะ
ค่ะก็ทุกคนก็มีความหวังค่ะพี่ว่าคือตอนนี้นะการเยียวยาเนี่ยร้านอาหารเนี่ยจำนวนหนึ่งก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้อยากกู้เงินนะพี่เขาอยากได้ยอดขาย
คิดว่า
ทีนี้ยอดขายเนี่ยพี่เห็นไหมมันเหมือนธรรมชาติเราอะเนาะที่ตรงไหนมีลด50%แล้วก็จะแห่ไปถูกไหมคะอยากได้ไม่อยากได้นะแต่มันอุ้ยลด50%ฉันต้องไปซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็คล้ายๆกันนะคะว่า
อืม ของ
เออสมัยหนึ่งเนี่ยผมไม่เข้าใจนะผมคิดว่าคนเนี่ย ไม่ซื้อชะลอการซื้อหรืออะไรไม่ใช้เงินจริงๆแล้วมีคนบอกนะพี่ว่าตอนเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช้เงินไม่อยากใช้เงินแต่เขาไม่มีเงินจะใช้นะพี่เขามีเงินในกระเป๋าเนี่ยน้อยมากเขาไม่มีเงินจะใช้ค่ะพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติอย่างรัฐบาลให้พวกเปราะบางอยู่เดิมให้300ใช่ไหมแล้วรอบนี้จะใส่คนละครึ่งเข้าไปอีก700เท่ากับว่าเดิมอ่ะพี่เขามีกินอยู่300
เอาไม่มีเงินใช้ใช่ไหมไม่ใช่ ค่ะ
บาทตอนเนี้ยเขามี1,000แต่เขากินได้ 2,000น่ะชีวิตเขาดีขึ้นหลายเท่าเลยนะคะเนี่ยคืออิทธิพลของคนละครึ่งที่มันจะพลิกชีวิตพลิกอะไรหลายๆอย่างได้เลยอะค่ะพี่
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นคือเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้ก็น่าจะหมุนเวียนดีขึ้นนะกระแสเงินต่างๆก็คงเข้าไปทำให้เกิดการหมุนเวียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้
คือ
ค่ะคือนอกจากมาตรการ
อะไรนะคะเนี่ย
คนละครึ่งแล้วซึ่งตอนนี้ถือว่าโอเคได้แล้วแน่นอนเพราะว่าล่าสุดนายกก็ประกาศแล้วว่าจะรีบทำก่อนโครงการอื่นเลยตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีอะไรเพิ่มเติมที่ว่าจะเหมือนจะต้องมาสนับสนุนให้โอเคคนที่มีตังค์อยู่แล้วอาจจะไม่กล้าใช้เงินในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็เหมือนเป็นจิตวิทยาออกมาใช้เงินมากขึ้นกล้าใช้มาก
เป็นจิตวิทยา ใช่ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
อันนี้รัฐบาลเขาก็เห็นที่แถลงนโยบายหลายหลายนโยบายก็ดีนะเชื่อมโยงกับสินค้าเกษตรหรือหาเขาก็ไปเรื่องหารายได้เพิ่มในด้านอื่นๆแต่ในส่วนของสมาคมแม่บ้านไทยเนี่ยเราก็นำเสนอไป6แกนเหมือนกันค่ะพี่นะที่ไม่ใช่คนละครึ่งต่อยอดคนละครึ่งมันก็จะมีเรื่องถ้าสมมุติว่าเติมเงินเข้าไปในระบบสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเงินกู้เพื่อเอาไปพยุงกิจการหรือว่าการลงทุนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องมาตรการทางการช่วยกับคนการจ้างงานไม่ให้ลดการจ้างงานอะไรเงี้ยค่ะอุดหนุนไปหรือว่าเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรื่อง มีเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยนะคะเรื่องเทคโนโลยีซึ่ง รัฐบาลต้องการ ให้เรา ก้าวเข้าไปสู่พวกนี้ค่ะซึ่งรัฐบาลก็อาจจะต้องมีเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนเพราะว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยบางทีก็อาจจะเข้าไม่ถึง เรื่องราวเหล่านี้นะคะรวมทั้งวันนั้นได้คุยในที่ประชุมของที่พรรคภูมิใจไทยนะรู้สึกเป็นคุณกรวีนะคะคุณกรวีปริศนานันทกุลก็ได้พูดว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำยังไงเนี่ยจะชวนให้คนร้านอาหารเนี่ยเข้ารายเล็กรายน้อยที่เป็นสตรีทฟู้ดเนี่ย เข้าสู่เทคโนโลยีได้เข้าสู่ระบบการจัดการได้นะคะนั้น
อืม
ทางไลน์แมนวงในคุณยอดก็ได้พูดเหมือนกันค่ะคุณยอดชินสุภคุณที่เป็น CEO ว่าจริงๆถ้าคนร้านอาหารร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยเขารู้จักการใช้ management โดยเครื่องมือนะคะมีเทคโนโลยีเข้าไปเนี่ยบางทีเขาจะมองเห็นอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเขาซื้อข้าว
ค่ะ
วันละ1ถังแต่เขารู้ว่าเขาใช้เท่าไหร่และเขาซื้อทีเดียวมันไปคำนวณได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขามียอดสถิติใช่ไหมมันจะเก็บตัวเลขซ้ำๆๆว่าเขาใช้เท่าไหร่บางทีเนี่ยการจัดการตัวนี้เขาจะมองเห็นได้ว่าอ๋อถ้าฉันซื้อ1แต่ฉันซื้อทีเดียวคูณ30ใช่ไหมตัวเลขมันต่อรองได้ใช่ไหมคะมันก็จะเหลือตัวเลขเพื่อไปเสียภาษีได้ด้วยนะใช่ไหมคะแต่จากการที่เขาไม่รู้บางทีเขาแมนนวลนะคะเขาก็จะไม่รู้ว่าไม่มีการบันทึกเลยว่าเอ๊ะเขาขายได้เท่าไหร่เขาจ่ายไปเท่าไหร่อะไรพวกนี้ถ้ามันมีเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางคนเนี่ยค่ะพี่เขาก็ไม่มีโอกาสรู้เลยนะคะยิ่งรายที่เป็นไมโคร
ค่ะ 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 อืม
SME ซึ่งมันเยอะมากในประเทศเราซึ่งอันนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะต้องช่วย
สมาคม รันเรื่องพวกนี้ก็ดีนะคะในการที่จะไป อบรม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ ความรู้
ค่ะ
ค่ะ
คือผมก็มองว่าอย่างนี้ค่ะพี่
อืม ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมี
คือ ใช่ค่ะคือทุกรัฐบาลนะคะก็อยากจะได้เก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วทุกคนก็แล้วส่วนใหญ่หลายๆรัฐบาลก็มองว่าอุ้ยแล้วร้านอาหารจ่ายภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องอยู่ในลักษณะจูงใจเหมือนกันเหมือนอย่างคนละครึ่งเนี่ยค่ะพี่อยากให้เขาใช้เงินใช่ไหมก็เอาเงินจำนวนหนึ่งมาจูงใจเพื่อให้เขาควักเงินในกระเป๋าของเขามาสมทบกัน
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณอยากให้เขาเข้าสู่ระบบภาษี คุณก็ต้องสอนให้เขารู้ว่าเออนะ ถ้าเขาเก็บตัวเลขทั้งหลายแล้วเขาจัดระบบในร้านเขาได้โดยเครื่องมือง่ายๆหรือแม้กระทั่งการใช้ AI เข้าไปในชีวิตเขาบางทีเนี่ยเขาอาจจะทำโปรโมทร้านเขาด้วยเครื่องมือ
อืม ค่ะ
AI แล้วแบบมันไวรัลขายดีขึ้นใช่ไหมคะแต่บางคนก็ทำไม่เป็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่
อืม
รัฐบาลอาจจะต้องติดอาวุธใส่เข้ามาใช่ไหมสมาคมก็เคยอยากทำด้วยตัวเองนะคะพี่แต่ว่าเราก็มีกำลังทำอาจจะน้อยแต่ในตัวเลขของผู้ประกอบการร้านอาหารเป็นแสนแสนรายเนี่ยคุมกับคนไปตั้งเป็นล้านเนี่ยบางทีมัน
ค่ะ ค่ะ ขอให้มี เดี๋ยว ก็หาคนมาทำได้ค่ะถ้ามีงบ
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะผมก็เลยมองว่า
ใช่ใช่
คือในภาคเอกชนอย่างทาง ไลน์แมนวงในเนี่ยเขาก็บอกเขาก็อบรมแม่ค้าของเขาอยู่นะคะแต่บางทีเนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นธุรกิจนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีขนมหวานมาให้แม่ค้ากินใช่ไหมพอกินแล้วก็ติดใจอ๋อแล้วเขาก็คิดได้ว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้นะฉันต้องแบบนั้นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเองเนี่ยมีความคิดว่าอยากให้
อืม
การจัดการระบบในผู้ประกอบการเนี่ยให้มีเขามีระบบเข้าไปแล้วก็ใช้เทคโนโลยีได้และถ้าจะดีที่สุดก็คือว่าทุกคนได้รู้ว่าความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาไม่ได้ใช้ระบบเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เงินก้อนนั้นบางทีเนี่ยเขาถ้าเขาไม่สูญเสียแล้วเขามาจ่ายเป็นภาษีให้รัฐบาลเนี่ยแล้วรัฐก็มีสวัสดิการกลับคืนมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันสวยนะคะเวลาอย่างคนละครึ่งเนี่ยผมจำได้ว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยเขาเหมือนเป็นรัฐสวัสดิการนะคะพี่ถ้าไปให้จบเนี่ย
ดี ค่ะ
รัฐบาลจะสนับสนุนไอ้เนี่ย30-70กับคนชั้นกลางใช่ไหมคะเปราะบางเนี่ยอาจจะให้เงินไปเลยแต่ว่า
อืม
คนชั้นกลางเนี่ยก็จะให้ตอบแทนการเสียภาษีด้วยการมีแบบเนี้ยค่ะ เป็นอาจจะไม่ใช่คนละครึ่งอาจจะมีประมาณแบบนี้คูปองอาหาร
ก็
คูปองส่วนลด
รอดู รัฐบาลชุดนี้ก็ดูเหมือนจะมีไอเดียนะคะในการที่จะทำให้คนละครึ่งเนี่ยมันมีความเป็นพิเศษมากขึ้นด้วยอาจจะได้
ค่ะ
อะไรต่อยอดอีกนะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราพูดคุยกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะค่ะพี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ดีค่ะ ก็เรียกว่านายกสมาคมภัตตาคารไทยก็เป็นท่านหนึ่งนะคะที่ผลักดันเรื่องคนละครึ่งมาตลอดแล้วก็ในที่สุดรัฐบาลชุดนี้นำไปเป็นนโยบายก็เรียกว่าจะทำให้ร้านอาหารเนี่ย มีความสดใสคึกคักมากขึ้นแน่นอนในช่วงปลายปีนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ